ค่ะ เรากำลังเปลี่ยนผ่านจากยุคที่อำนาจวัดกันด้วยน้ำมันหรือนิวเคลียร์ มาสู่ยุคที่ข้อมูลและพลังประมวลผล AI คือหัวใจสำคัญ มีแนวคิดที่เรียกว่า Scaling Hypothesis นะคะ ที่อธิบายเรื่องนี้ได้ดี
มันว่าในไหนนะครับ Scaling Hypothesis
หลักๆก็คือยิ่งเรามีข้อมูลเยอะ มีพลังประมวลผลมาก AI ก็จะยิ่งเก่งขึ้น ฉลาดขึ้น แต่ค่าใช้จ่ายมันก็พุ่งตามแบบก้าวกระโดดเลย ดังนั้นประเทศหรือกลุ่มที่คุมการเข้าถึงชิปพลังงานแล้วก็ข้อมูลขนาดใหญ่ได้ก็เหมือนอมอำนาจเบ็ดเสร็จในยุค AI ไปเลย
อำนาจใหม่ของโลก
ประมาณนั้นเลยค่ะ
มีคนเปรียบเปรยว่า AI เป็นเหมือนสกุลเงินรูปแบบใหม่ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ มีบทวิเคราะห์จาก All Tech n a t a f i n มองแบบนั้นเลย คือ AI มันสามารถเปลี่ยนข้อมูลดิบๆมหาศาลให้กลายเป็นความเข้าใจเชิงลึก ที่นำไปใช้กำหนดนโยบายเศรษฐกิจ การทหาร ความมั่นคงได้ มันเลยมีค่าเหมือนเป็นสกุลเงินที่ใช้แสดงอำนาจ ใช้ต่อรองในเวทีโลกได้เลย
ซึ่งทางสหรัฐก็ดูจะเดินเกมเร็วมากในเรื่องนี้มีทั้งออกนโยบายสนับสนุน มีทั้งบิลให้หน่วยงานรัฐใช้ ChatGPT ได้ในราคาถูกมาก
ถูกต้องค่ะ การที่หน่วยงานรัฐบาลสหรัฐสามารถใช้ ChatGPT Enterprise ได้ในราคาแค่ปีละหนึ่งดอลลาร์ผ่านดีลกับ จี เอส เอ เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องลดราคาธรรมดานะคะ แต่มันส่งสัญญาณว่า AI กำลังกลายเป็นเหมือนสาธารณูปโภคพื้นฐาน
ๆ เหมือนไฟฟ้าน้ำประปาอะไรแบบนั้นเลย
ใช่ค่ะ ที่รัฐต้องเข้าถึง ต้องมีส่วนร่วมในการพัฒนาและควบคุม แสดงให้เห็นว่าสหรัฐใช้บริษัทเอกชนเป็นหัวหอกสำคัญในการสร้างความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ด้านนี้